สวัสดีครับนี่นะครับผมกับผมรุ่งเซิงวัวนะครับจะพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิงลูกเจ้าไม้นะครับ ผม นะครับของแท้เลยอายุ11เดือนนะครับไอ้
11 เดือนอะ
นะครับนี่ครับ
ซื้อมา25,000ครับ
นี่ครับซื้อมา25,000ตอนอายุ2เดือนนะครับพี่
2 เดือนครับ
ตอนนี้ค่าตัวอยู่เท่าไหร่ครับพี่
700,000ครับ
นี่ครับ เจ้าของเพิ่นบ่ขายนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับเป็นตัวผู้นะครับเบื้องขาครับ ผลงานเจ้าไม้ว่ามีผิดหวังนะครับ ผม เบื้องจากเขากระหูแล้วนะครับ
เขาไง นาซี่ดอกเสื้อสีแดงนี่
น้องไส้แบบกิ้งข้องครับผมคนละแม่นะครับ
ผู้บ่ฮู้จักเขาว่าเขาเป็นบาเด้ค่ะ เป็นเพราะว่าเขาบ่ฮู้จักเขาว่าเขาเป็น
เบื้องขานะครับ
ข่อยยังข่อยบอกว่าเป็นบาข่อย
ปวดประสาทเลยนะค่ะ
นี่เบื้องครับบาทพระโลกครับพี่น้องกล้วย11เดือนสูงเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
ประมาณ130เนี่ยประมาณบ่ได้วัดจักเที่ย
นี่ครับ
ขายไปหลายตังค์อยู่ที่ขาย
ประมาณนี้
นี่ครับ 130
โลไปซื้อความขนมที่ไหน
นี่นะครับเชื่องนะครับ
หันหลังหันหลัง
พี่เป็นซื้อมาตอนอายุ2เดือนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ค่าตัวอยู่700,000พี่เพิ่นบ่ขายนะครับผู้ใดสนใจก็ ให้ราคามากนะครับว่าจะถือใจเจ้าของเพิ่นนะครับ พร้อมที่สิ แบ่งปันไปดูแลกันนะครับ ขา
เปิดหน้าของเรียนนั่นแน่เปิดหน้าของงานแรงแน่ไปลูกหลานไป
เป็นล่ำเป็นล่ำเลยนะครับ
ใช่ทำแห้งงามเลยเนี่ย บ่บิดบ่เบี้ยวบ่นี่เสมอกันเลยใช่ทำ เยอะเลย
ครับ ก็งามนะครับ เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์เลยครับ
ไอ้นี่มันผู้เดียวกันบ่กับร้อนนั่นของมันคนละคน
นะครับเป็นจูงโชว์เบิ่งนะครับ
ร้อนน่ะลูกน้องเมียวาสนาไหม ลูกน้องเพิ่นเขียนไหม
เอ็กเอ็ก
ว่ามันจันไหม
เออ ลูกน้องเพิ่นเขียนใช่ละลาเฮานี่นะ
ครับ11เดือนครับผม ลูกชายเจ้าไม้
อะไร
ขอเบอร์โทรพี่ไว้นะครับเพื่อมีผู้ใดเพิ่นสนใจนะครับผมให้เพิ่นติดต่อ
063
063ครับผม
635
635ครับ
2324
2324นะครับพี่ซื้อหยังครับ
แม่นครับ
พี่แม่นนะครับผมควายอยู่บ้าน
แค่นไง
แค้นใหญ่นะครับผมตำบลแค้นใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมผู้ใดสนใจเข้ามาเบิ่งตัวจริงกะโทรติดต่อมาเบอร์พี่เพิ่นได้นะครับผม นี่ครับลูกชายเจ้าไม้อายุ11เดือนครับ ดูข้างหน้านะครับ นี่ครับเขา ขานะครับ
เออ